สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องยานิงกกตูมนะคะ สามสาวลุยหาเห็ดอยู่นะคะ ตอนนี้ผมแม่พีอยู่ด้านบนแม่เจยเอ้างุบงับงุบงับกันอยู่นู่นเลยนะอ่ะแล้วก็มาหา เออเอาหาเคลียร์กันต่ออ่ะหาเคลียร์ต่อ เดี๋ยวมันก็จะได้ เราก็ได้กันพอกินแล้วแหละ เราจะหากันอีกนะคะอ้าวโอ้โอ้โห ของแม่พีครึ่งถุงแล้ว
โอ้
โอ้โห
ยยังไม่ครึ่งยังไม่ครึ่ง
โอ้โหสองขีดได้นั่นน่ะ
แต่ก็ แต่ก็
ค่อยเดี๋ยวได้เท่านั้นแหละวันนั้นน่ะ
ยังดี ยังดีกว่าวันที่เราไปวันนู้นอยู่ได้เนาะ
เออ วันนั้นน่ะค่อยได้เท่านั้นแหละสองขีด
บ่ นี่
ใช่ ค่อยได้เท่านั้นแหละวันนั้นน่ะ
กินไม้ปี
วันที่ค่อยมากับแม่อึ่งน่ะ
โอ
ค่อยเอาไปแกง้ได้ถ้วยหนึ่งเลยอืม
บ่ต้องหาผักหวานมาหมืดเนาะ
ใช่ผักหวานแล้วก็ผักติ้วค่อยใส่น่ะ
บ่
อุ้ยแซ่บบ่ให้ว่า
โอ้
ค่อยจน อือหือ
ว้ายหูก็บอกออกคนแล้ว
ใช่ โอ้โห นี่ แต่ค่อยวันนี้ค่อย วันนี้ค่อยได้ประมาณหนึ่งขีดมั้งนี่ นี่ ได้แค่นี้แหละ วันนี้อ๋อ
ก็ยังว่าแหละก็มาเห็นที่แถวนี้ละนึงละยังไปเห็นมีดอกนึงเหมือนก็สองดอก
อ๋อ อ๋อ เออ
มันมันเขาละเอาอยู่มองเห็นคนเห็นเลย
อืม
พอเห็นว่าเขาสร้างคนเนาะแล้วบางงานเนี่ยดอกที่เขาไม่เห็นแล้วบ่ไม้โป๊กเขาสร้างมีโซนอ่ะนะน้ำมันเจาะลงมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เขาละว่าเนี่ยเขาไม่ได้สร้างเขาเลยเขาย่างไปเห็นแล้วเขายังไม่สร้าง
อ๋อ
ของพระมันเห็นแล้วเนี่ย
เนาะ
โอ้สร้างก็ไม่เห็นเขามันไว
เราก็สะอยู่แต่มันบ่เห็นน่ะ
เอ้ยมีอะไรเห็น
อืม
มีอะไรดอกเห็ดออก
อืม
เห็นดอก
เออ แม่น
อ้าวตามก้นข่อยก็จังเห็นข่อยก็บ่เห็นก้นหินจ้า เป็นดอกเห็ดจ้อยเนี่ยนิ่งก็ย่างตามหลังก็เห็นเดี๋ยวมันออกได้เท่านี้ละพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้ยสนใจแล้วจักแม่นหินจักแม่นเพชร
ทำก่อนเห็นทั้งเบิดอันนี้นะ
อืม
งานเห็ดดอก
อืม
กล่องข่อยก็หัวความหัวหงายแหละ
<laughs> โอ้โห เจ้าสัตว์ใช่เหรอ เจ้าสต็อปไว้
ตักไว้เบิดแล้ว
โอ้โห ยุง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 
ได้แล้วบ่พ่อแกงแล้วบ่
พ่อล่ะ ซ้ำนี่ก็ก็พ่อเด้อข่อยนี่
ยาหนิงก็มา ยุ่งก็หลาย
ไปนี่ก็ก็แกงยุ่งก็หลาย
ยุ่งก็หลายพ่อแกงแล้วล่ะเนาะ
พ่อแกงแล้ว
ของข่อยจะได้น้อยก็ข่อยก็แกงซ้ำนี่ข่อยก็แกงไว้
พ่อแล้ว โอ้ยเจ้าน่ะมันไม่ได้น้อยแล้วอันนั้นน่ะหุ่น ชี้ได้น้อยจังไดอันนั้นน่ะหู
บ่ทั่วหดตาตา
ถ้วยหนึ่งในแกงได้หนึ่งถ้วยเลยนะน่ะ
บ่ทั่วหดกตาพี่น้อง้เอ้ยมาหาเห็ดน้ำกัน
โอ ย ได้หลายกว่าค่อยอีกนี่ค่อยน่ะ
อืม
อืม
มันดอกเป็นจังไดเห็ดอ๋อ
ค่อยก็ยังเสียไปแกง
ดอกก็บ่ใหญ่เนาะ
อืม
ซ้ำนี่ได้อพี่น้องเอ้ย เห็ดเผาะก็ใหญ่อยู่เนาะ
ก็พอกินกันแล้วนะคะเรา
มันก็ใหญ่อยู่
อ่าแค่นี้เราก็พอกินกันแล้ว
นี่นะคะดอกเห็ดเผาะนะคะอีกที ดอกเท่านี้
อืม
อืมแค่นี้แหละเห็ดเผาะ มาหา ด้วยกัน สามคนโอ้ย แม่พี่ว่าพ่อแถวว่าแม่พี่ต้องหาอยู่
แล้วก็พี่หาเป็น คอยล้นเมื่อยเร็ว โอ้ยุงก็เยอะ
โอ้ย
ยุงก็เยอะยุงก็เยอะ
เท่านี้ก็ว่าได้แล้วแหละ
ไปแล้วก็ หาทางกลับ ได้เยอะได้พอกินแล้วก็หาทางกลับกันเถอะ เออ หาทางกลับกันเราก็ลงไปตรงนั้นแหละ ทางลงอ่ะ โอ้ยนู่นเห็ดนะ ไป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 เอากับแม่พีนู่นนู่นนู่น โอ้ย โอ้ย โอ้ ปาดจิ ป๋าแม่พีได้ห้าดอกอุ้ย โอ้ย ไปไปแม่ทิน โอ้โห
แล้วก็หาดูนี่นี่นี่
โอ้ โอ้โห
ดอกที่โอ
ทำไมคือตาดีแถววะ
ก็หาดู
โอ้ย
มานไผ่มานมัน
โอ้ เยี่ยมเลยเว้ย
อันนี้ก็น่าจะเห็ดนะนี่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 เห็ดได้นี่
โอ้
นี่
โอ้ยไปส่องเจ้าก่อน
นี่เห็ดนะนี่
ใช่ใช่ใช่
นี่หนึ่งดอก
เอา โอ้ ก็ก็ผ่านไปนี่แหละ
อยู่แถวนี้แหละเห็ดน่ะ
โอ้โห โอ้ อืม
มันอยู่นี่แหละสี่ห้าดอกอืม
มันอยู่นี่โอ้
มันก็เปลี่ยนได้นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
ค่อย เหรอเออ
มีมันเปลี่ยนอยู่ตัวที่ค่อยเห็นน่ะอืมจนนะฮะ
ว้า อ่ะก็ก็ไปตรงนี้แหละ
ก็หาดูหาเลาะๆดูแถวเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเขี่ยมั่ง โอเค
ก่อนแล้วค่อยกลับ
เออโอเค โอเคโอเค
ตัวมันได้เติมอีกห้าดอกเด้
เนาะเผื่อมันได้ตื่มกันเนาะ
อืม
อ่ะโอเคหาก่อน
มันก็เปลี่ยนแล้วได้ยังหนิงเลยมันไม่ได้นั้นไหน
เออ
นี่บางทีห้ายักไปห้าก็ไก่ห้าก็ไก่มันก็ไม่เห็นเนาะ
เออ
เยอะอยู่นะ
อ๋อ
มันก็จะ แล้วมันเห็นแล้วมันถึงเขาก็เห็นดอกมันคนละที่เพิ่งค่ะ
อืม
สองดอกสี่ดอก
อืม แม่นมันกำลังเริ่มออกเนาะ อืม
บางคนบางคนเป็นหลงตาเนี่ยนะยางมันยังมากก็พอได้เห็น
เออใช่
แล้วเรามีเห็นพอเห็นสิ
แม่นแม่นแม่น
แล้วก็พูดใส่ดอกนึงเราผัด
อืม
เพื่อเพิ่งจะเห็นดอกนึง
อืม ตาดี ค่อยกันย่างไปตรงนี้แหละ แต่ว่าตาค่อยบดี ค่อยตาบดีคือเจ้า เจ้าตาดีเจ้าก็เห็น
ก็ปลูกมาโดยได้มันก็ไม่ได้นั้น
เออเห็นอยู่เหิงเหิงยังเห็นนี่มันสะสะหาแถวนี้แหละเฮ้ย เคลียร์เคลียร์หา โอ้ นี่เห็นอีกแล้วแม่ถินสองดอก โอ้โห ใหญ่เลย อุ้ย ดอกนี้อะไรกินเนาะ หนอนบ้ง โอ้โห สองดอกนี่ ได้สองดอกใหญ่เลยเขี่ยไปเขี่ยมาเมื่อกี้นี่อยู่นี่แหละ เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสี่ดอกอุ้ยสี่ดอกอุ้ยสี่ดอกนี่ อุ้ยได้สี่ดอกแล้วอุ้ยเขี่ยเขี่ยแม่ถินมามา มาเขี่ยตรงนี้ได้สี่ดอกแล้วแม่ถิน อืมนี่ มาเขี่ยตรงนี้นี่ โอ้เขาได้สี่ดอกเลย เขี่ยไปเขี่ยมา โอ้ นี่เขาก็เพิ่งมาเห็นนี่แหละนี่ เพิ่งมาเขี่ยตรงนี้ได้สี่ดอกเลย นี่ โอ้เขี่ยมาตรงนี้แหละมันไหลลงมาจากนู่นแหละ อืม อืม ก็เพิ่งเห็นนี่แหละนี่ เขี่ยหาแถวนี้ก่อน แถวนี้ไฟไหม้เป็นตาจะได้เห็ดก็ยังไม่ได้เห็ดเนาะ น่าจะมีเห็ดอยู่แถวนี้ เป็นตาออกแท้ อืม โอ้ไม้หัก ตอนนี้เราก็ได้เห็ดกันแล้ว เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ เราจะเดินทางกลับกันหาทางลงกันตอนนี้ อ่ะมาเด้อแม่จ้อยเด้อ มาหาทางลงนะคะ ตอนนี้ โอ้โห หาทางลงกัน นี่เราเจอทางแล้ว นี่ทางอยู่ตรงนี้ มามา เจอทางลงแล้ว
ได้ทางพวกออกนะคะ
พอออกพอกิน
แกง
อ่าใช่
ที่เป็นเชื้อเห็ดเนาะ
เอามาแข่งกันดู มา
โอ้ได้เท่านี้ก็เยอะแล้วนะวันนั้นไปสิดาเนี่ยโดย
เออ ลงมาจักลงมาให้ไผล่ะ อุ้ยน้ำผู้โอ้น้ำ
ตอนนี้
อืม
เป็นทางแล้วพากันลงมานะคะ
นั่นแหละ
แต่ไม่ใช่ตรงที่ขาขึ้นนะทีนี้
ถ้า ถ้าเราไปที่อื่นนะเราหลงแน่แต่อันนี้เนี่ยมันทางลงมามันเป็นทางทั้งนั้นเลย
เนาะ เป็นถนนใหญ่
เป็นถนนใหญ่
โอ้โห
เออ ลงมาตรงไหน
กระทั่งลงมาถึงตรงนี้ยังรู้ว่าเราถึงตรงไหน
ใช่ คิดว่ามาถูกทาง
คิดว่าลงที่ทางขึ้นแต่มันไม่ใช่แล้ว
ที่เดิม อืม ใช่แล้วทีนี้มันก็เลยมาลงทางใหม่ถ้าเกิดว่าทางนี้ไม่ใช่ทางถนนนี่หลงแน่โอ้ยมาถึงนี่ถึงรู้ว่า มา
เนาะ
ผิดทาง
นั่นแหละเอ้ามันถึงไหนอ่ะเฮ้ย
โอ้ แต่ยังดีถึงไหนก็ช่างเถอะแม่พี ก็
ไม่ใช่
เห็นถนนแล้วจะถึงไหนก็ถึงเถอะ
วัดชื่อเรื่องเฮานี่น่ะ
ถึงไหนก็ถึงเถอะเพราะว่าถึงทางแล้ว ไม่รู้ ทีนี้เราก็จะเดินทางรถไปเด้อแบบนี้ค่อยว่าพี่ละทางโค้งให้ ทางโค้งไล่แม่ปูเป้ ค่อยว่าโค้งตาพ่อช้างน่ะนะ เออมันก็ไม่หลงแล้วมันเป็นถนนถ้าไม่มีถนนข้างนะจ้อย หลงสิถ้าไม่มีถนนนี่มันก็ผิดทางแล้วเนาะแม่พีเนาะ เออ
นั่นแหละเขาก็งงเลยอ่ะ
เออ
ที่แรกเขาคิดว่าทางขึ้นเอ้าตอนขาเราขึ้นทำไมมันไม่ค่อยมีหน่อไม้ แต่ขาลงทำไมมีแต่หน่อไม้
<laughs> อ้าว
กระทั่งมาเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยใส่ถุงเสื้ออีกแล้วโอ้ย
ดู
เอามาโชว์มาโชว์มาโชว์
มีเท่าเดิม
ได้เยอะ
โอ้โห
ได้เยอะไม่เยอะจนใส่ถุงเสื้อพี่น้อง
ไม่แม่พีได้เยอะกว่าเพื่อนเลยโอ้ถ้าช่างนี่สามขีดนะแม่พี
ของแม่พี โอ้แม่พีได้เยอะอยู่เนาะ
ถึงเหรอ
โอ้ถึง
มันหนักดินเหรอ
เออไม่มันหนักเห็ดนู่น
<laughs> นี่ของ
โอ
แหละนี่
ย่านิงอ่ะ
ได้กรอบ้กำหนึ่ง
โอ้ กำหนึ่งของแม่มันดินล่ะ
ก็พอดีกิน
ของ
มาดู
กิน
แม่
หน่อย
มาดูหน่อย
โอ
ส่องอีกทีขา
้ยิ่งได้
โอ้
กลับ โอ
น้อย
พอ้แกง
ได้น้อยก็แกง
เนาะ
โอ้ยเอา
อะ
ได้น้อยเท่านี้ก็
ไป
แล้วก็พอแกงกันทุกคนเลยนะคะ
แกงนะคะ นี่ไปเราก็ไป
อ่ะ
สาม
เรา
ต่อนะคะเอฟซี
ก้อนเศร้าตัวนี้ ขาขาขึ้นนะคะ
ได้แล้ว
ขึ้นอีกทางขาลงลงอีกทางเอาไปดูเราถึงไหนกัน
เพราะว่ามัน มัน
สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะเจอ
ไม่หลงแน่นอน
นะคะ
กันคลิปหน้าค่ะ
เพราะว่าแถวนี้แหละเรา
เอา นะคะคลิปนี้
ออกไปนี่ก็ถึง
อ่านะคะเราเออเราไม่หลงแน่เนาะเรา
ตรงไปตรงนี้แหละ
เออหลงนะไม่หลงแต่ว่า
ถึงทางแล้ว
ไม่หลง
แต่คนลงมาผิดทางแค่
แต่จะไม่ใช่ทางเดิมแล้ว
ไม่ใช่ทางเดิมก็ไม่เป็นไรไป
นั้นเองใช่ อ่าค่ะ
ทางเดิม
เราเดินออกไปเลยก็จะถึงถนนใหญ่เลย
นะคะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะสวัสดีนะคะ
เราก็พากันมาหาเห็ดนะคะตอนนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ก็ได้พอกินนะคะหลัง